สวัสดีค่ะวันนี้แม่น้องมายด์พาแซ่บกับสมพามายำข้าวปุ้นนะพี่น้อง ยำขนมจีนนี่ขนมจีน น้ำยำที่เราเตรียมไว้ กับพริก และเนื้อปลา แกะไว้แล้วเรียบร้อยจ้ายำกันเลยพี่น้อง ใส่ขนมเส้น นครปฐม ประมาณนี้ น้ำยำก็จะมีน้ำปลาร้า พริกป่น มะนาวน้ำตาลชูรสพี่น้อง ใส่เลยจ้ะ เผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็ตามใจชอบพี่น้อง เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจชอบแล้วก็ พริกขี้หนูหั่นแล้ว ครี ตามด้วย เนื้อปลาของเรานี่เอง เป็นชิ้นๆเลยจ้ะ ทอดแล้ว เป็นชิ้นๆเลย ไม่ต้องละเอียดมากนะจ๊ะ แบบหมักไผ่หมักมันนะจ๊ะ ตอนแบบเครเครนะ ต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะนี่สะระแหน่ ใส่จ้าโคลเคลโคลเลเลย ใส่จ้ามาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำมันออกมาพี่น้อง ยำ ข้าวปุ้น มันเป็นเสร็จเรียบร้อยจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้ะพี่น้อง แบบ ยั่วๆ ยั่วเลยจ้ามาเด้อมาเด้อกินน้ำกันจ้า สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนมากินยำขนมเส้นใส่ปลาทูพี่น้อง ผักนี่หลายอย่างจ้ะมะละต้นหอมผักชี ถั่วพู แกรดีปักแตงจ้ะ มาเด้อจ้ะแซ่บๆกับแม่น้องมายด์ ยำข้าวปุ้น ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะจ๊ะพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปก็ตามจ้ะมาแซ่บๆกับแม่น้องมายด์จ้ะกับยำข้าวปุ้นใส่ปลาทูจ้ะ ปลาทูมันๆขายเองกินเองจ้ะ เอาละ บ่เลยจ้ะบ่เว้าหลายยายฮะ ม่วนจ้ะม่วน แซ่บๆเลยพี่น้อง หยุดไม่หรอก คือเก่าจ้ะขนมเส้นนครปฐมคือเก่าจ้ะ เส้นเหนียวนุ่ม ถูกใจแฮง แซ่บ ช้อนก็มี กินมือแซ่บปะ ถั่วพูแต่มื้อพุ้นเลยจ้ะ บ่ได้เข้าตู้เย็นไว้ เพราะว่าถ้าเข้าตู้เย็นมันสิดำนะจ๊ะ บักถั่ว หอมพริกขี้หนูสวน คำใหญ่ๆ ตาสวดก็จังพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า มาจ้า กินนำกัน คำใหญ่ๆ คือเก่าจ้า ปลาทูเนื้อมันจ้ะ มะระขี้นกหวานๆ คือเก่าจ้า คำใหญ่คือเก่าจ้ะ ดูดมือพร้อมจ้ะ ตัวกับพริกขี้หนูสวน แล้วดิปลาเกากรอบก็จ้ะ สะระแหน่หอมๆ ยำกระปุ้นรสเด็ดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เนื้อปลาทู มาละ น้ำยำนัวมาก แซ่บขนาด แซ่บคือเก่า มันมีฝนมาตก แค่นี้จ้ะ มันได้ฝนตกอะ เปียกแซะอื่น เนื้อปลาทู แล้วดิดปลานี่กินได้กับหมดจ้ะ เขียวๆนี่ไม่ใช่ ถั่วนะจ๊ะพริกทั้งนั้นเลยจ้ะ ยำไปนึกว่าบักถั่วบ่แม่นจ้ะ เต็มปากแล้วจ้ะ กินหมดนี้ก็ แสบท้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอนะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนพี่น้อง พบกันคลิปหน้าจ้าลำๆรวยๆสุขสุขคนร่างกายแข็งแรง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องมายด์พาแซ่บและบ่าวสมปีด้วยนะคะ ลำๆรวยๆสุขสุขคนค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ